There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. There goes a sight from my soul. I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by. I think I saw, I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by.
นะครับวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างสาธิตนะครับการนำเสนอผลงานนะครับซึ่งครูจะทำเป็นตัวอย่างไว้ให้กับ นักเรียนที่เรียนกับครูนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างการเริ่มเดินมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟสแบบ automatic star delta นะครับ เราเมื่อเราจะทำงานเสนอนะฮะอันดับแรกสวัสดีครับผมชื่อนายวีรยุทธ์สุเสนนะครับนักเรียนดูตรงนี้นะฮะจะมาอธิบายหลักการทำงานการเริ่มเดินมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟสแบบ automatic Star Delta มีรายละเอียดดังนี้ครับ มองตรงนี้นิดนึงได้มองกล้องสบตาได้เพื่อที่จะไม่เป็นการหนีกล้องโอเคไหมก็หันมานี่อ่ะเราเริ่มต้น การเดินเครื่องนะครับเริ่มต้น magnetic contactor จะมีสถานะเปิดวงจรกระแสไฟฟ้ายังไม่ถูกจ่ายเข้าไปก็ ตู้จะยังไม่มีไฟจ่ายตรงนี้นะครับเสร็จแล้ว ให้เราทำการจ่ายไฟเข้าตู้และเปิด main breaker นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ เปิด main breaker เพื่อจ่ายไฟเข้าตู้นะครับโอเคนะครับ ไฟไฟหลังจากนั้นไฟจะเข้าชุดฝึกใช่ไหมให้ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ภายในนะครับครูเขียนไว้ว่าให้ตรวจเช็คอุปกรณ์ในตู้หมายความว่าเราจะเริ่มทำการกดสตาร์ทนะครับก็เราจะเช็คมอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกาดูว่ามอเตอร์เราปกติไหมอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นักเรียนไม่ต้องมาอธิบายเหมือนครูนะครับตอนนี้เราถึงขั้นตอนให้มอเตอร์หมุนแบบสตาร์ทเสร็จแล้วให้เราทำการเช็คเสร็จเราเริ่มกดปุ่มสตาร์ท ปุ๊บ นะครับช่วงนี้ magnetic เค หนึ่ง กับ magnetic เค สอง จะทำงานเป็นการแสดงการทำงานแบบ star เห็นไหมฮะหลังจากนั้น timer เค สี่ ที นะฮะจะตั้งเวลาไว้ที่ห้าวิจะสั่งตัดการทำงานของ magnetic contactor นะฮะดูตามเนื้อหานะฮะปุ๊บจะเหลือ เค หนึ่ง ซึ่งเป็น main contact ใช่ไหมกับ เค สาม ทำงานร่วมกัน นะครับกับ เค หนึ่ง เป็นการทำงานแบบเบลค่ะนะครับ เมื่อเราต้องการให้วงจรนี้หยุดการทำงานหมุนปกติ ให้เราทำการกดสวิตช์ stop มอเตอร์จะหยุดการทำงาน จบการนำเสนอขอบคุณครับ
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a soul. Now there goes a sight from. There goes a. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a soul. Now there goes a sight from. There goes a.